นะฮะโอ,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 อ <laughs> ช่วยช่ยชโอเคเอาสุด <ไง S 1> นี่แหละลูกแดงสวยงามขนาดเลยเอามาว้าใหม่ไหมน่าเออเอาว้าใหม่รด ขาบอได้ยินาจากเว้าอีอย่างา <c oughs> เออ <c oughs> สบายดีทุกคนมนี้น้อยพาหลานสาวและกัเอืย้ยมาเลาะลินตลาดโนนสารีคือ <c oughs> จะเปิดพัดลมไอ้น้ำอากาศััน้อนพาดีหน้ากับเอื้ยมาเลาะตลาดมขเบึ่งตลาดสดกับพาพเพิ่นไปซื้อเครื่องใช้เนาะ ไกล้สิบเมือหลาวแล้วพาคนมาซื้อเครื่องของใส่แนเพวคนอยากได้นางดีหน้าก็เดินนำไปย่งางไปทางหน้าพุนลูกระวังตำล้อพุนเด้ออื้ย่งางไปทางหน้าพุนแหละย่งางไปเลยเลย เขาเคยมานั่งกินเขาเคยมานิ่งกิน,ก,นกินตอกอยู่ฮานเดีย๋ยวว่าฮานนั้นฮานนั้นฮานฝั่งนั้นเนาะตอนนั้นเนะาะเออดี่หน้าก็จือได้ว่าเคยมานั่งกินตอกอยู่ฮานนี่เดีหลายปีผ่านมาแล้วเนะาะนนไป อาหารทะเลเต็มหมดเลยเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะนี่ไปอีกข้างหน้าพูนบอหันลิปสติกลงไปอีกฮันหนึ่งก็จะเริ่มเอาเครื่องเงิน หน้าหนาวเริ่มเอาเข้ามาใส่เลยดินี่เริ่มสิขายเครื่องหน้าหนาวแล้วอากาศเริ่มเย็นเลยดิอนเอ,อ,อแต่อากาศกยังฮอนอยู่นี่นะห้างทางหน้าเขานี่ขึ้นไปนี่นี่ดิขึ้นคันด้ไปฮะเลยเออนี่แหละขึ้นไป เออห้านี่แหละแล้วหลานซื้อเกือบเกือบสี่ดำมาอยู่เครื่องนี่แหละตอนนั้นน่ะซอบมึงดูมีอีกบอกยัน,นมันเบิดรุ่นมันลติเบิดยุกมันลติบอกเบิดยุกมันละบึมีแล้วนะเออเข้าไปเ<อ>ย็นสุดซื่อือ ดีน่าซบกระจายเลยลมาเลาะถ่ายหูซื่อติ๊บอมีโตมากอยู่อะจากว่าเปิดเพลงอย่างว่นวายอยู่ในนี้กด้เ <c oughs> ลยกระเป๋าให้หน่าจับให้ก็ได้มันง่าย นุ่งเด้อวะไปลองมุงดู<ป>มันทักทเ,อเออไปไปลองลองบึง้งเร็วๆไวๆออกมาลวเป็นเังเด้โอโพมันโปบโปบได้มันเป็นแนวของผู้ใหญ่นุ่งลูกโบม่นเด็กน้อยนุ่งเ,าาเอองามยู่เรื่องงามพะนะ<ม>แต่มันบบเหมาะกับหลานโอเคม,ปมเป็นอย่างไรใจอืมันโปเซ็กซี่หลานแล้วเออ เขียวไปเปียนคืนไว้ให้เพื่อนลูกโอ้จับจับเครื่องให้มันดูจับไว้มึงดูเดินโซ่ดูเอออุ้ยงามนะย่างมาพี่แล้วไหมนะฮักโอ้ยเวยเสวยๆๆวยโอเคเอาสุดนี่แหละลูกเลือกสีนี้ถึงแล้วมาเอาสีนี้มา รู้ว่าอยากน้อ er ย no e. มันเป็นส h h ้วงย่านขี่เลยเนีนะอือก็ขาดลูกยาวไว้มันสิยืดอยู<__<_่ดอกเป็นแพยืดตีมันแเพยืดยืดแต่ว่ามันขาดสีผืนมันใหญ่เกินเจ้าเอาโทรศัพท์ลูกไปถ่ายให้ลองดูมันเป็นเสื้อผู้ใหญ่มันเสื้อใหญ่ก็หลานนะเสื้ออนี้เนี่ยเสื้อเด็กเจนซีนี่เนี่ยเขานุ่มกันเด็ก Gen Z อาะสุดนี่แหละนะอ่ะนุ่มเลยบ่มันฮอน ไปเปลี่ยกไปเปลี่ยนแล้วมาบึ้งเบอร์แล้วเอาเบอร์ใหญ่กว่านี้ละเอาไปนั่นไปถ่ายโทรศัพท์รูปถ่ายพ่มไว้เอาสับมาเอากระเป๋ารูปอยู่สุดฉันลูกกระหอนอย่าซูมคันซูมแล้วมันโมงามก็สองเงี้ยเด็ดมึงนางเอ็กโซมึงนางมาเข้าห้างซื้อเครื่องสำอางอยู่โอลิฟยัง เอาตะลิปตัวเดียวฮะเล่ฮบอบอเอาตะลิฟตอ่เดียวพวาเล่ตามันยังโมเมนไว้ของตัวเองเล,อเลือกได้อย่าง,งเ,ออเลือกได้อย่างเดอยังอย่างเดียว,ยยวต้องเฮ็ดอันแหมันสมไว้เจ้าของจีแต่งสีแป้งย่างนะเลือกเอา มีแต่เครื่องสำอางทาแล้ววะบึงดูเว้าสัมสัมเว้าเสนดอกแม่นวะสัมเว้าเลยไปน่าเราซื้อเครื่องหอือน่าจ่ายเงินก่็เออเอาให้เลือเลือเงินทอนก็ให้หลานเลยอันนี้ลูกอันนี้ลูกไปไปไปหยุด เรจะเอาเรื่องมาเรียบ้อยนางมาทึกแอร์เย็นแล้วนางอยากนอนได้นี่ไปออกไปใส่กระเป๋าไว้แล้วไหมใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไว้ฮัลโจะไปเลยวันนี้โอเคพูชันกับคูชั่นไป กลับจากตลาดมามาบุ้งอุปาสิเฮ็ดเมนูอีอย่างให้กินนี่ทุกคนหมึกกระดองบ่ได้ได้ตัวเดียวน้อยวบาสั้นอุปาจะทำกุ้งอบเกลือให้บึงความสดทุกคนยังดีดดองดองอยู่ดูบึงบึงบึงเด้นี่งงงงงงอยู่เว้ยกระเด็นกระโดนเบิดอาย จับอาโรสเสียไปเห็ดกุ้งแช่น้ำปลานะส่วนแม่ดีน่าจะจัดเมนูกุ้งแช่น้ำปลาคุณหอบกันออกมาแล้วปิด เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่มาปิดฟังเสียงมันเต้นตอกแตกตอกแตก,ตกฝ่ามอปกไว้ทุกคนนะทาบึงว่าจะออกมาเป็นแบบใดเนาะทุกคนป้าสะอ่อนความสดเต็นตุกตับตุกตับน้องโอป,ป้าไปตกเบ็ดพ่นไปตกเบ็ดปลาหมึกเนาะแล้วอันบอกให้พ่นซื้อมาให้ สามกิโลสามกิโลนี่แสนหนึ่งทุกคนแสนวอนว้าวทาบึงแม่ดีนากำลังเห็ดกุ้งแซ่น้ำปลาอยู่ข้างในสองอยุนนาไปใส่หันลูกบายบายเปิดป่าหมอออกแล้วทุกคนสีแดงสวยงามขนาดเลย อบเกลือว่าสั้นห้อมหอมสีสันน่ากินขนาดเลยเราเดี๋ยวเขาจะอบไปเรื่อยๆเนาะเอาออกแล้วก็เอาตัวไม้อบใส่ไปนี้านนมาด้วยจ้าทุกคนกินข้าวแรงนำกันลงมือแล้วมึกสายแล้วก็ ซาซิมิเฮดซาซิมิห้ตุกูจะคนที่กินบ่กกินในกนหนวดกุง้งทอดเนยเนาะผัดเนยน้องหมูเด้งก็มากินน้ำมือน,นี่นะ <c oughs> ถึกใจหลานสาวดีหน้ามากสีมม่มามกากินกุง้ง <c oughs> อืเอานั่งรอกินเดะถึกใจนางแหงนางมาก,กินกุง้งมาก,กินอาหารทะเลกินกินกิน เอาละโอ้ยฝากไว้ซื้อเอาแม่ดีหน้าเบีย์ดิยกบแล้ววะจางออมาโอมาซูจูพังเลยเบิ่ละเบิดละมันยกเบืดอละยองโอ้เซ็ปเซ็ปแซ็ปเซ็ปดังดำเลย Mày kiếm ừ. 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 này như này cái nhanh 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 nắng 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 ปลากระโบ่ก e e ุ mm. ้งแช่น้ำปลาฉํำๆเลยน่นมันบ้เมนกุ้งแช่น้ำปลาจะมีมลังนะเสยละงยังเอามาจุ่มเจลอีกามั่ามันบ้เมนกุ้งแช่น้ำปลาหลนว่ามันเป็นกุ้งแช่น้ำปาตท่อบเนี่ยบ้ก้ามอ้ามงอ้่้าถ้ามอบกุ้ช่้าสูนยาจะหลานคดที่กินเจอลากินกนเลย เอาประจำก็เที่ยแต่ว่าร้านเรเคยเจ้น๊ะเี่ยของบกบ่เชี่ยมากซดดข้าวมันเคยเออยู่ข้าวมันเนี่ยปวดจุดด้วยจุดเออะเลยใครจะเสียงคอย ปวดจุดกระเาเสร็จแ้วตงแต่กิ่นไม่แรงหน่อยแต่กลิ่นแรงยู่จงจ๊องจ้านี้มัอีห้าสมัเลยหนงัเยอะเนี่ยไปแล้วให่าหญ่อัเดทตเพชรมันข้ามไบหมง อืมอืมอืมเข้าใจเบล็อกวึนที่กงลึงอ่ะอืมถ้าเิดซออมันนุ่มอย่างเียก่อนเช่ใช่โยบที่กงมึงที่กงมงบออืมตึมไข่มชามหม้ออ่ะที่กงมึ กันิพันยามกินน้อยที่สุดคอยได้ตื่นมากินข้าวอย่างมื่อเย็มยกลางคืนน่ายักกินวาซบิได้สิอืเก่งวาซาบิเจ้าจะทำมันยงวาซาบิทำไมทำไมากิเธอ 땡땡 <목소리도> 잠참참입자 <목소리도> 됐어. 낭해디나. <목소리도> 먹고 있어. 뭐, 먹고 있어? 있어요. 원장님, 사장님. 사 카톡 엄마 가지고마가안어나 찾아왔어. 사장님. 이장 사장님. 이장님 엄마 알아? 장 사장님. 사장님. 나장님 사장님. 사 오빠, 같이 빠 같이 하거 그러고, 하천, 그러고, 하천, 고 하천, 그러고, 하천, 그고 하천, 고 하천, 그러고, 하천, 그러고, 하천, 아, ขเขาแรงแล้วแล้วก็มาเอายุนหาป่ะนี้ตุปูตุวย่วงางก็พากันเมื่อเบิดละบึ่งท่าเพื่อนกินหนมทานกินได้ป่ะนี่ทานกินเอาเระวังมันนี่ปืนน้องนะ ก็มันจะต่ังนะเฮที่ไปได้ป่ะนี่บ่อไปลูกบ่อไปบอดนะมันคับแคบแห้งเลยแห้งไปมุ่นไปเว้ยเอาเอาสิแม่เอานุมลองบอบอบ่อให้น้องไปมันมีไฟมันมีแอร์อยู่ขนาหน้าบอไปเอามาขี้ขี้เอ้าเอ้าโอเคเอ้า

เนีบอร์ชูหน้ากล้องทีดนะเอาละไปแล้วทุกคนเอาละคลิปนี้กะสิขอลาไปแล้วทุกคนจัดการยุ่นหางนะอีหน่าบัวว้าบัวว่าอันนั้นนะบัวว้าบัวว่าอย่างละไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเมื่อเขากินแล้วก็ชิเป็นสภาพบยบานี่นี่ยุ่นหางบ๊ายบายแล้วเด้กเยมันจิ๊ตอร